สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องไฟน้ำค้าง ทางช่อง 7HD ละครแนวโรแมนติกดราม่าจากบทประพันธ์ของชลาลัย ผลงานจากค่ายมีเดียสตูดิโอที่ได้พระนางเคมีสาธารณะ ยูโรยศวรรธน์ประกบคู่กับมุกดานรินทร์รักเป็นครั้งแรก รวมด้วยนักแสดงมากฝีมืออีกคับข้าง อาทิ เบนสันติราษฎร์ บอสชนกัน และแก้ม ญาณิศา ไม่มีใครดูถูกเราได้ ถ้าเราไม่ดูถูกตัวเอง คำสอนของผู้เป็นย่าทำให้พลับพลา สาวน้อยวัย 23 ปี ตระหนักไว้ในใจตลอดเวลา ถึงแม้จะลำบากต้องทำงานเยอะแค่ไหน พลับพลาก็เลือกที่จะไม่ทำงานขายศักดิ์ศรีของตัวเองโดยเด็ดขาด ในงานเปิดตัวรถรุ่นใหม่ พลับพลาได้รับการว่าจ้างจากเจชาชา ให้เธอมาทำงานเป็นพริตตี้ขายรถ เธอยอมมาทำงานนี้เพื่อจะหาเงินค่าเทอมให้กับตอง น้องชายของเธอ ขณะที่พลับพลากำลังพยายามเข้าไปขายรถให้กับภีมภัทรตระกูล นักธุรกิจหนุ่มหล่อทายาทบริษัท PP World เขาเกลียดผู้หญิงที่ทำงานเอาตัวเข้าแลกเป็นชีวิตจิตใจ เพราะปมในอดีตที่มณีวันแม่ของเขาหนีหายไป เพราะช้ำใจที่ผู้ชงพ่อของเขาทำสุพางผู้หญิงในบาร์ท้องและเอามาเลี้ยงดู เขาจึงมองว่าผู้หญิงที่ทำงานแบบนี้ทุกคนเป็นผู้หญิงหิวเงิน แต่พับพาก็ทำให้พรีมประทับใจในลูกตือการขายที่สุดพิเศษของเธอ เขาจึงยอมซื้อรถที่พับพาเสนอขาย แต่วีกิจอดีตเพื่อนสนิทและคู่แข่งบริษัทของภีมได้เข้ามาเสนอซื้อตัวพลับพลาทำให้ภีมเข้าใจผิดและต่อว่าพลับพลาเสียหายหาย พลับพลาไม่ยอมให้เขาดูถูกพูดจาโต้กลับเขาต่อหน้านักข่าวอย่างเผ็ดร้อนทำให้ภีมรู้สึกอับอายเป็นอย่างมาก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ผู้ชงรู้สึกประทับใจในตัวพลับพลาและสนใจอยากจะจีบพลับพลาเพราะเธอมีความคล้ายมณีวันภรรยาที่หายตัวไป ผู้ชงชวนพลับพลามาทำงานที่บริษัทของตัวเอง เธอจึงตอบตกลง ภีมเห็นว่าพ่อสนใจในตัวพลับพลา เขาจึงคิดหาวิธีแย่งชิงพลับพลาเพื่อให้พ่อของเขาเสียใจในสิ่งที่ทำกับแม่ ภีมเริ่มวิธีการโดยการแอบปล่อยข่าวให้สุพางรับรู้เรื่องของพลับพลาทำให้สุพางหาวิธีการต่างๆมากำจัดพลับพลา แต่ภีมก็มาช่วยได้ทุกครั้ง ภีมเสนอให้พลับพลามาทำงานเป็นเลขาของเขาเพื่อหลีกหนีปัญหาต่างๆที่อาจจะต้องเจอ และต้องการหลอกให้พลับพลาหลงเสน่ห์ของเขา พลับพลาห่วงความปลอดภัยของย่าทิพย์และตองจึงตอบตกลง แต่นั่นทำให้อุสาลูกสาวของท่านทวีป น้องสาวคนสนิทที่แอบชอบภีม เกิดความแค้นใจเป็นอย่างมาก ที่พลับพลาจะมาแย่งภีมไป บริษัทของภีมได้เข้าร่วมทำงานกับบริษัทของสุธี สามีของตรีประดับ พี่สาวของพลับพลา พระพาต้องการร่วมงานกับสุธีทำให้ตรีประดับรู้สึกหึงพลับพลากับสุธีมาก จึงหาทางกำจัด ภีมกับพลับพลามีโอกาสอยู่บนเรือด้วยกัน เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้ภีมเริ่มมองพลับพลาเปลี่ยนไปและเริ่มสงสารเธอ ความรักที่เริ่มก่อตัวทำให้ภีมและพลับพลาเผลอใจจนมีความสัมพันธ์กัน โดยไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตของทั้งคู่ตลอดไป มาร่วมลุ้นกันได้ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้จะจบลงเช่นไร ติดตามชมกันได้ในละครเรื่องไฟน้ำค้าง ทุกวันจันทร์อังคาร เวลา 20:40 น.ทางช่อง 7 HD ออกอากาศตอนแรกวันอังคารที่ 8 ตุลาคมค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย